รับใช้ท่านผู้ชมช่วงแรก ฟังด้วยผลงานเพลงใหม่เก่าคละเคล้ากันวันนี้ครับท่านทั้งหลาย สำหรับช่วงเวลาหลัง ที่ท่านผู้ชมจะได้รับฟังและชมผลงานการแสดง ของดนตรีสายัณห์สัญญาต่อจากนี้ ประเดี๋ยวท่านจะได้รับฟังผลงานเพลงใหม่อีกมากมายเยอะแยะครับ ที่สายัณห์สัญญาได้นำมาฝากท่าน และก่อนอื่นนั้น สายัณห์ต้องขอกล่าว สวัสดีเดบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องชาวลพบุรี อันเป็นที่รักยิ่งของสายัณห์ทุกท่านครับ สายัณห์สัญญามารับใช้ท่านในครั้งนี้ อบอุ่นใจครับ ที่บรรดาท่านผู้ชมพี่น้องชาวลพบุรียังให้ความอุปการะ กับสายัณห์สัญญาเป็นอันดียิ่ง ถึงแม้ว่า ท่านผู้ชมจะไม่มากมายสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ล้นด้วยน้ำใจของท่านเหลือเกิน สิบเอ็ด ปีแล้วครับท่านทั้งหลาย ปีนี้เป็นปีที่สิบสอง ที่สายัณห์สัญญานำพาชาวคณะ ไปตระเวนรับใช้บรรดาท่านผู้ชมแฟนๆทั่วฟ้าเมืองไทย และแทนที่แรงศรัทธาแรงใจ สายทานศรัทธาทานน้ำใจของท่านจะหยุดไหลนิ่ง เปล่าเลยครับท่าน มันกลับตรงกันข้าม สายทานน้ำใจของบรรดาท่านผู้ชมยังหลั่งไหลเชี่ยว และไหลรวมชโลมหัวใจให้สายัณห์ได้รับแต่ความอิ่มเอิบ ได้รับแต่ความชุ่มฉ่ำอยู่เสมอ และถึงแม้ว่าเราจะพบกันบ่อยครั้ง ตามสถานที่ต่างๆก็ตามที แต่ท่านผู้ชมก็ไม่เคยที่จะเบื่อหน่าย ยังมอบความรัก ให้ความอุปการะกับสายัณห์ด้วยความจริงใจ พระคุณของท่านนั้นสายัณห์ไม่เคยลืมครับ ฉะนั้นจึงคิดว่าโอกาสหน้าครั้งอีกต่อไป ถ้าสายัณห์สัญญามารับใช้ แรงใจของท่าน ที่สายัณห์จะได้รับคงเหมือนกับครั้งนี้ กรุณาให้ความรัก เมตตาและสงสารอุปการะกับสายัณห์ไปนานๆนะครับ โปรดจงคิดซะว่า สายัณห์สัญญานั้น เป็นบุตรหลานของท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ ไว้อีกสักคนก็แล้วกัน ขอกราบขอบพระคุณครับท่านทั้งหลาย